สนับสนุนโดย โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก I Can Read เริ่มต้นที่นี่ ภาษาอังกฤษดีตลอดชีวิต
พญาครุฑนี่เราถือว่าเป็น เป็นวิหกกึ่งเทพนี่คือพญาครุฑเป็นวิหกกึ่งเทพมีความยิ่งใหญ่มีความอภินิหารมากมายเหลือเกินมีฤทธากายสิทธิ์เทียบเท่ากับมหาเทพ แล้วก็ตำนานนี้ก็มีหลายตำนานด้วยกันแต่คนไทยเราจะยึดถือตำนานที่ถือมาจากเกิดจากไข่ ก็คือจริงๆแล้วพญาครุฑเป็นลูกของพระกัสยบฤาษีกับพระนาง วินตา พญาครุฑก็ทำหน้าที่ของตัวเอง เป็นผู้ที่แบกภาระมากๆรับใช้แม่พระนางวินตาและก็พญานาคไปตลอดเวลา พญาครุฑก็มานั่งน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมแม่และเราต้องเป็นทาสรับใช้อยู่ตลอดเวลาก็ถามพญานาคเลยว่าทำอย่างไรจึงจะไถ่ความเป็นทาสให้กับแม่ได้ มีอยู่ทางเดียวสมัยนั้นต้องการมากที่สุดคือน้ำอมฤต เป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์พูดง่ายๆใครดื่มกินแล้วจะเป็นอมตะ จริงๆแล้วพญาครุฑพญานาคก็คือพี่น้องร่วมบิดาแต่ต่างมารดากันนั่นเอง ก็พอพญาครุฑเอาน้ำอมฤตมาไถ่แม่เองพระนารายณ์จึงรู้ว่าเมื่อต้องการน้ำอมฤตจริงๆจะให้ เพราะรู้ว่า ไม่ต้องการเอาไปใช้ด้วยตัวเองเอาไปไถ่แก่มารดาแล้วก็ให้พรว่า ท่านจงเป็นอมตะ ถึงแม้ท่านไม่ได้ดื่มน้ำอมฤตก็ตามก็รับเอาน้ำอมฤตมาแล้วก็เราจะขอให้สัตย์ปฏิญาณว่าเราจะขอเป็นพาหนะให้ท่านเวลาจะเดินทางไปไหนเราจะยอมเป็นพาหนะแบกท่านเดินทางไปให้ทั่วจักรวาลเพราะฉะนั้นพระนารายณ์จึงให้ชื่อพญาครุฑจากพญาเวนไตย พญาสุบรรณก็เป็นพญาครุฑคือเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์แบกภาระเหมือนกับพระองค์ ก็พอพญาครุฑเอาน้ำอมฤตไปให้แล้วบอกพญานาคนี่นะน้ำอมฤตวางไว้ให้แล้วโอ้โหพญานาคดีใจมากครับ พญานาคทั้งพันตัวรีบไปอาบน้ำชำระร่างกายเพื่อจะมากินน้ำอมฤต ระหว่างนั้นก็เผลอก็ สัญญากับพระอินทร์ไว้แล้วว่าถ้าวางไว้ให้รีบเอากลับอย่าให้กินนะ ระหว่างที่มันหลงระเริงกันอยู่นั้นพระอินทร์ก็เอาน้ำอมฤตกลับมา พวกพญานาคขึ้นมากลางคืนอ้าว น้ำมันไม่หายไปก็เห็นเพียงแต่หยดน้ำที่มันอยู่ตามยอดหญ้าก็ไปเลียตามหญ้าคาตามหญ้าทำให้หญ้าที่สาบไว้นั้น มันมีความคมบาดลิ้นพญานาคพวกเราอสรพิษจึงมีลิ้นเป็น สองแฉกนั่นเองแล้วก็พญาพญาครุฑจึงขอพร พระนารายณ์ว่าขอเป็นศัตรูพญานาคตลอดกาลขอให้ตน จับพญานาคกินเป็นอาหาร
พญาครุฑ สัตว์กายสิทธิ์ที่ไม่มีผู้ใดทำลายได้มีอำนาจและอิทธิฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ ตามคติไทยโบราณเชื่อกันว่าครุฑเป็นพญาแห่งนกทั้งมวลและเป็นพาหนะของพระวิษณุอาศัยอยู่ที่วิมานฉิมพลีมีรูปร่างครึ่งคนครึ่งนกอินทรี ได้รับพรให้เป็นอมตะ ไม่มีอาวุธใดจะทำลายลงได้แม้กระทั่งสายฟ้าของพระอินทร์ ก็ได้แต่เพียงทำให้ขนของครุฑหลุดร่วงลงมาเพียงเส้นหนึ่งเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ครุฑจึงมีอีกชื่อหนึ่งว่า สุบัน ซึ่งหมายถึงขนวิเศษ ครุฑเป็นสัตว์ใหญ่ มีอานุภาพและพละกำลังมหาศาลแข็งแรงโบกบินได้รวดเร็ว มีสติปัญญาเฉียบแหลมอ่อนน้อมถ่อมตน และมีสัมมาคารวะ ครุฑจะแบ่งได้เป็นห้าประเภทก็คือ หนึ่ง ตัวเป็นคน รูปร่างเหมือนคนธรรมดาทั่วๆไปแต่มีปีก สอง ตัวเป็นคน หัวเป็นนก สาม ตัวเป็นคน หัวและขาเป็นนก สี่ ตัวเป็นนก หัวเป็นคน ห้า รูปร่างเหมือนนกทั้งตัว คนที่ศรัทธาบูชาองค์พญาครุฑ ต่างเชื่อกันว่าพญาครุฑจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและช่วยป้องกันพยานอันตรายได้เมื่อนำพกติดตัวก็จะช่วยคุ้มครองจากเหตุเพศภัยที่ไม่คาดฝันได้จึงเกิดกระแสความนิยมบูชาให้เป็นเครื่องรางของขลังที่เป็นของสูงและมีค่า
ความศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมองค์ครุฑนี่ก็คือ เหมือนกับเป็นตราแผ่นดินแหละเนาะมีอำนาจบารมีแล้วก็หน้าที่การงานการเงิน ถ้าใครนับถือนะ ก็จะหลั่งไหลเข้ามาแล้วก็มีความศรัทธาต้องมีความศรัทธาด้วยครุฑนี้ บูชาแล้วมีจริงๆเป็นจริงๆแบบมีอำนาจวาสนาบุญบารมีมันเป็นเรื่องจริง เราก็มีความรู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วเราก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ก็ประสบผลสำเร็จอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินอะไรพวกเนี้ย พวกนี้มันเป็นอาจินไตยนะฮะมันมันประกอบมันผมว่ามันมีส่วนหมด อะไรบางอย่างที่มัน ถ้าเรารู้สึกเคว้งคว้างก็ต้องเป็นยึดมั่นเพราะว่า ในสิ่งที่ที่ผมเชื่อถือเรื่องนี้มันมีหลายแบบ คือบางทีเนี่ยความมั่นใจสร้างความมั่นใจ ในอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดวันนี้ฝนตกผมขายของไม่ได้ผมทำงานไม่ได้หรือว่างานผมมีปัญหา ผมก็จะบอกว่าขอให้ตกที่อื่น สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะ เมฆวิ่งออกซึ่งตอนนั้นฝนมันก็ตกหนักแต่พอบอกอันนี้ไปปุ๊บนะสักพักนึงอะเมฆมันจะวิ่งเลยเคยมีอยู่ครั้งนึงนะมันต้องใช้สถานที่ถ่ายถ่ายวิดีโอเรียกว่า stream ออกของบริษัทฝนตกตั้งแต่ตอนกลางคืนยันเช้าเลยแล้ววันนั้นสวดครุปิจะแล้วก็บอกองค์ท่านว่าขอให้ฝนหยุดตั้งแต่บ่ายสอง ถึงสี่โมงเย็นปรากฏว่า เที่ยงฝนก็ยังไม่หยุด เออพอบ่ายโมงเท่านั้นแหละฟ้าเปิดโล่ง เหมือนกับแดดออกอ่ะพื้นแห้งอ่ะแต่พอหลังสี่โมงปุ๊บจัดการทุกอย่างเสร็จฝนกลับมาตกหนักเหมือนเดิมถึงทุ่มหนึ่งอันนี้ก็เลยแบบเออเชื่อ
ผมเป็นพนักงานบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ในส่วนของการตลาดประสบการณ์ก็น่าจะเป็นไปคุยกับลูกค้ามีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งซึ่งวันนั้นก็กำลังจะเข้าไปไปพบลูกค้า คุยกับลูกค้ารายนี้เนี่ยผมคุยมาประมาณสองครั้งแล้วตั้งใจที่ที่อยากจะได้ ลูกค้ารายนี้มากนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ผมก็หยิบองค์พญาครุฑมาแล้วก็ยกใส่มือแล้วก็ยกมือท่วมหัว นะครับแล้วก็ขอพรท่านว่า ลูกช้าง ขอให้ คุยโปรเจกต์นี้สำเร็จเถอะเพราะว่าลูกช้างมาสองรอบแล้วขอให้รอบนี้ประสบความสำเร็จ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ผมเข้าไปคุยเนี่ยประมาณ สัก สิบห้านาทีได้ลูกค้าตอบรับ เซ็นสัญญา ทำโปรเจกต์นี้ ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆผมผมขอครั้งนี้แล้วท่านช่วยส่วนมากที่ ที่ขอไปก็จะประสบความสำเร็จทุกครั้งนะครับ
สำหรับเหรียญพญาครุฑรุ่นแรกที่ช่องหนุ่มคงกระพัน Official ได้นำมาเป็นของขวัญที่ระลึกในกิจกรรมการฉลองหนึ่งล้าน Subscribe นั้น เป็นเหรียญพญาครุฑที่มีเนื้อชนวนมีดหมอของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพมีหมายเลข หนึ่งถึงห้าร้อย ลงยาพื้นสีแดงโบขาวและเป็นหนึ่งในรายการจัดสร้างของทีมงานแสนยานุภาพ ซึ่งการจัดสร้างวัตถุมงคล เหรียญพญาครุฑรุ่นนี้ได้จัดสร้างในวาระที่หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ว่า พระราชมงคลวัชราจารย์ เหรียญพญาครุฑรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นแรกที่ได้จัดสร้างในขณะที่หลวงพ่อพัฒน์ดำรงสมณศักดิ์พระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งในขณะจัดสร้างหลวงพ่อพัฒน์แห่งวัดห้วยด้วนได้เจริญอายุหนึ่งร้อยปีโดยการจัดสร้างในครั้งนี้เพื่อสมทบทุนในการสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำวัดห้วยด้วน โดยมีพิธีพุทธาภิเษก พิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกถึง สามสิบ วาระ และใช้เวลาถึง หก เดือน สี่ อาราม หนึ่ง วิหาร ประกอบไปด้วย อารามที่หนึ่ง วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ อารามที่สอง วัดประดู่ พระอารามหลวง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม อารามที่สาม วัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม อารามที่สี่ วัดโรงช้าง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร หนึ่งวิหาร ได้แก่ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี และประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษก พิธีเทวาภิเษกยาวนานต่อเนื่องถึง สิบสอง วัน สิบสอง คืน โดยมีพระเกจิคณาจารย์จากทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยแปด รูป และยังได้ผ่านการประกอบพิธีเวียนเทียนแว่นฟ้า สมโภชวัตถุมงคลแบบคติพราหมณ์ จึงถือว่าครบถ้วนทุกพิธี สำหรับการจัดสร้างเหรียญพญาครุฑรุ่นแรกนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการหลัก แบ่งเป็นรุ่นย่อยๆต่างๆ ซึ่งมีความสวยงามของเหรียญพญาครุฑที่แตกต่างกันออกไปครับ โดยลักษณะของเหรียญทรงรูปไข่ถือเป็นทรงยอดนิยม ด้านหน้าเป็นองค์พญาครุฑสยายปีกแผ่พลังอำนาจ โดยมีรัศมีเป็นดวงอาทิตย์ ซึ่งเชื่อกันว่าหมายถึงแสงสว่างที่จะบังเกิดขึ้นในชีวิตของผู้บูชา และจะดับความมืดมนทั้งปวง ซึ่งความมืดมนในที่นี้ก็หมายถึงอุปสรรคและปัญหาต่างๆในชีวิตจะหมดสิ้นไป ด้านล่างเป็นแพรแถบจารึกว่าพระราชมงคลวัชราจารย์ ด้านหลังเป็นการรวบรวมปัญจเทพาวุธ ตามตำรับของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ ผู้เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อพัฒน์แห่งวัดห้วยด้วน โดยมีดังนี้ สักกะสะวชิราวุธัง คือวชิราวุธ อาวุธของพระอินทร์ นารายสะจักราวุธัง คือสุทัศนจักร อาวุธของพระนารายณ์ เวสสุวรรณสะคทาวุธัง คือกระบอง อาวุธของท้าวเวสสุวรรณ อาละวะกัสสะทุสาวุธัง คือผ้าโพกหัว อาวุธของท้าวอาวกยักษ์ ยมสะนายนาวุธัง คือนันตา อาวุธของพญายมราช ด้านบนจารึกเป็นอักขระว่า ปัญจอาวุธานัง ด้านล่างจารึกคำว่า รุ่นแรก และที่ระลึกอายุวัฒนมงคล หนึ่งร้อย ปี วัดห้วยด้วน
มีความรู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นหนึ่งในห้าร้อยคนที่ได้เข้าร่วมโครงการหนึ่งล้านซับ และเหรียญพญาครุฑนะครับ ขอขอบคุณทีมงาน หนุ่มคงกระพัน official ที่จัดรายการดีๆอย่างนี้
ความรู้สึกที่เป็นหนึ่งในห้าร้อยคนนะครับที่ได้ร่วมสั่งซื้อเสื้อแล้วก็ได้รับเหรียญองค์พญาครุฑหลวงพ่อพัฒน์มาบูชานะครับก็ รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในรายการของพี่หนุ่มคงกระพันนะครับก็หวังว่าพี่หนุ่มคงกระพันและทีมงานนะครับก็จะมีอะไรดีๆนะครับมาให้แฟนๆได้ร่วมสนุกกันอีกนะครับ
และผมหนุ่มคงกระพันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า วัตถุมงคลที่ผมได้นำมาเป็นของที่ระลึกในการฉลองหนึ่งล้านผู้ติดตามในครั้งนี้ ก็จะเป็นสิริมงคลกับแฟนคลับทุกๆท่าน และเป็นขวัญเป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ